Deadpool ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอนตี้ฮีโร่ที่กว่าจะถูกสร้างออกมา ทีมงานของ Fox ต้องร่างโปรเจกต์และเตรียมงานไอเดียนานเกือบ สิบ ปี กว่าที่จะได้รับทุนอนุมัติให้สร้างภาพยนตร์ของตัวละครที่ได้รับความนิยมติดอันดับตลอดกาลของ comic Marvel อย่าง Deadpool ออกมาในเวอร์ชั่นคนแสดง นี่จึงถือว่าเป็นผลงานที่เติมเต็มความฝันให้กับใครหลาย ๆ คนเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นการรอคอยที่เนิ่นนานสำหรับแฟน ๆ ของจริง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Deadpool ปี สองพันสิบหก จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Dead or Alive You're Coming with Me ในฉากที่คอลอสซัสกำลังล่าแขนของเดดพูลก่อนที่เดดพูลจะตัดแขนตัวเอง เขาก็จะพูดออกมาว่า Dead or Alive You're coming with me ซึ่งนี่จะถือเป็นประโยคเด็ดจากภาพยนตร์โรโบคอปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ตัวโรโบคอปจะพูดประโยคนี้ในตอนก่อนที่ตัวเองจะจับตัวคนร้าย โดยการเสนอให้จับเป็นหรือจับตาย ซึ่งมันเป็นประโยค signature ที่โรโบคอปจะพูดออกมาอยู่เสมอ แถมการล้อเลียนของเดดพูลก็ยังเชื่อมโยงไปถึงตำรวจเหล็กคนนี้ ซึ่งแขนจริงๆขาดไปแล้ว เหมือนกับที่เขากำลังจะตัดแขนอีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอ เขายังแวะไปล้อเลียนจุดหักเหของภาพยนตร์อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Hour ปี สองพันสิบ ที่ตัวเอกนั้นต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแขนอีกด้วย
Dead or alive, you're coming with me.
You'll recover, Wade.
ด่าค่ายเรื่องการตัดงบ ตลอดทั้งเรื่องนั้นเดดพูลจะพูดกล่าวโทษสตูดิโอว่าไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่าองค์ประกอบต่างๆในภาพยนตร์อยู่ตลอด ซึ่งในความเป็นจริงนั้น Fox Studios ก็ได้ตัดงบประมาณของภาพยนตร์ไปอีก เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐในนาทีสุดท้าย ทำให้ทีมงานต้องเขียนบทใหม่หลายครั้ง โดยรายการที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีอยู่เยอะมากๆ รวมไปถึงฉากการไล่ล่าด้วยมอเตอร์ไซค์ระหว่างเดดพูลและฟรานซิส หรือจะเป็นการเพิ่มตัวร้ายที่มีชื่อเสียงมากขึ้น และฉากแอคชั่นหลายฉากที่ทีมงานต้องแก้ปัญหาในช่วงหลังๆ โดยการเขียนใหม่ให้การต่อสู้ถูกลดขนาดลง อย่างเช่นการทำให้เดดพูลต้องลืมเอากระสุนและถุงใส่ปืนลงมาจากรถ ชื่อถนนในภาพยนตร์ สำหรับชื่อของถนนหลายๆ ชื่อที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์นั้น รายละเอียดของมันก็จะมาจากชื่อจริงๆของผู้กำกับ รวมไปถึงทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นชื่อของผู้กำกับ ทิมมิลเลอร์ รวมไปถึงผู้ร่วมสร้างเดดพูล เช่นชื่ออย่างนิเซียซันสตรีทและเฟเบียนโรดที่มาจากฟาเบียนนิเซียซารวมไปถึงไลเฟลสตรีทจากร็อบไลเฟลที่เป็นคนเขียนเดดพูลฉบับ comic อีกด้วย
Ten, shit, nine, five, eight.
twelve Bullets of Christmas กระสุน สิบสอง นัด หรือ twelve Bullets of Christmas ที่เดดพูลใช้ยิงคนร้ายบนสะพาน ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงเพลงวันคริสต์มาสอย่าง twelve Days of Christmas อีกทั้งในตอนที่เดดพูลขึ้นมานั่งแท็กซี่นั้น คนขับอย่างโดพินเดอร์ ก็จะพูดออกมาด้วยว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสแบบพอดีพอดี ประโยคจาก Wolverine Origin เนื่องจากการแสดงเป็น Deadpool ในภาพยนตร์เรื่อง Wolverine Origin ของไรอัน เรโนมันเดินออกมาล้มเหลวและเละไม่เป็นท่ามากๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจึงล้อตัวเองด้วยการเอาประโยคจาก Wolverine Origin ปี สองพันเก้า อย่าง Travel to Far Off Exotic Places Meet New and Exciting People and Kill Them ที่มีความหมายประมาณว่าเดินทางแสนไกลไปยังสถานที่แปลกใหม่ พบปะผู้คนใหม่ๆ และฆ่าพวกเขาที่เวดวิลสันฉบับนั้นเคยพูดเอาไว้มาใช้ในเรื่องนี้ ที่มาของชื่อ Deadpool ในภาพยนตร์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มาของชื่อ Deadpool ไปอีกแบบ ต่างจาก comic ที่เวดวิลสันจะได้รับรู้ชื่อนี้ผ่านโครงการ Weapon X หน่วยงานที่เอาเขาไปทดลอง ซึ่งมีคำว่า Deadpool เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผ่านการทดลองของดรคิลิบรูและผู้ช่วยจอมซาดิส เอแจ็กซ์โดยเหล่าคนไข้ได้เล่นพนันผ่านการแทงตัวทดลองตัวต่อไปอย่างเวดว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน ในช่องแทงของกระดาษที่พวกเขาเรียกว่า Deadpool แต่ในภาพยนตร์นั้นเวดวิลสันจะไปจำชื่อนี้มาจากบาร์ของวีเซลที่มีการเปิดแทงพนันแทนไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Weapon X แต่อย่างใด
Captain Deadpool. No, just.
เถียงกันเรื่อง Star Wars ในฉากที่เวดและวานเนซ่าเถียงกันว่าสรุปแล้ว Star Wars ไตรภาคดั้งเดิมมันควรจะถูกเรียกว่าอะไรกันแน่ ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงประเด็นนี้ในโลกของความเป็นจริง เนื่องจากตอนเริ่มต้น Star Wars จะถูกปล่อยฉายในชื่อ Star Wars เฉยๆ ไม่มีคำว่า Episode โฟร์ A New Hope ซึ่งจะเป็นการกำหนดว่ามันเป็นภาคที่ สี่ ออกมาแต่อย่างใด และภาค The Empire Strikes Back หรือภาคที่ ห้า ในตอนนั้นก็จะใช้ชื่อแค่ว่า The Empire Strikes Back โดยไม่มีคำว่า Star Wars อยู่ข้างหน้า ซึ่งจอร์จ ลูคัสได้กลับมาเปลี่ยนในภายหลัง หลังจากที่เขาตัดสินใจทำไตรภาค prequel ออกมานั่นเอง Say Anything ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มุกที่เวดเล่นกับวานเนซ่าว่าเขานั้นจะตามหาเธอให้เจอในชาติหน้า และเอาเพลงชื่อดังของจอชไมเคิลอย่าง Careless Whisper ไปเปิดที่หน้าบ้านของเธอแบบเฮยๆเลยนั้น รายละเอียดส่วนนี้มันก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์อย่าง Say Anything ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ตัวเอกของจอห์นคูแซกเอาวิทยุไปเปิดเพลงหน้าบ้านของสาวคนหนึ่ง เลียมนีสัน ในฉากที่เวดบอกว่าเขาฝันว่าตัวเองไปลักพาตัวลูกสาวของเลียมนีสันก่อนจะโดนไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายเหมือนกับฝันร้าย รายละเอียดส่วนนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์อย่างเทเคนภาคแรกที่ลูกสาวของตัวเอกอย่างแบรนด์มิลซึ่งรับบทโดยเลียมนีสันดันโดนลักพาตัวไปในตอนเที่ยว เขาจึงงัดทักษะที่มีออกมาไล่ล่าเหล่าโจรแบบดิบๆ แถมยังพูดประโยคในตำนานอย่าง I will find you and I will kill you ออกมาจนกลายเป็นฝันร้ายของกลุ่มตัวร้ายที่ต้องเจอคนโหดแบบนี้นั่นเอง
I had a Liam Neeson nightmare. Dreamt I kidnapped his daughter and he just wasn't
Hello Kitty ในฉากเปิดเรื่องที่ข้าวของในรถ ซึ่งเดดพูลกำลังสู้อยู่กระจุยกระจายไปมา เราจะสามารถพบเห็นแท่งลิปบาล์มลาย Hello Kitty ลอยอยู่ในรถ ซึ่งเชื่อกันว่าลิปแท่งดังกล่าว น่าจะเป็นของเวดวิลสันที่นำติดตัวมาด้วย เนื่องจากเขาเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้ว แม้กระทั่งทวิตเตอร์ของภาพยนตร์เดดพูลที่ในปัจจุบันนี้กลายเป็น X ก็ยังติดตาม account ของ Hello Kitty ด้วยเหมือนกัน หญิงสาวกระดูก ในโปรแกรมทดลองที่เวดเข้าไปร่วมนั้น จะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีกระดูกโผล่ออกมาจากข้างหลังปรากฏตัวออกมาสั้นๆ ในฐานะคนที่โดนทดลองมาก่อนหน้าแล้ว ซึ่งตัวละครดังกล่าวใน comic ก็คือเมโรตัวละครจากทางฝั่ง X-Men ที่เป็นสมาชิกกลุ่ม X-Force และมีพลังในการปล่อยให้กระดูกงอกออกมาจากตัว เพื่อใช้โจมตีเป็นอาวุธได้นั่นเอง อย่าทำชุดสีเขียว ก่อนที่เวดวิลสันนั้นจะถูกนำตัวไปทดลองในขั้นตอนสุดท้าย เขาจะพูดขึ้นมาบนเตียงว่า please don't make the super suit green or animated ที่มีความหมายประมาณว่า อย่าทำให้ชุดฮีโร่ของเขาเป็นสีเขียว หรือการสร้างแบบปลอมๆด้วยการใช้ ซี จี ไอ Animation ซึ่งนี่ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงหนึ่งในบทบาทซูเปอร์ฮีโร่ที่ล้มเหลวมากที่สุดของไรอันเรโนอย่าง Green Lantern ที่เขาชอบแซะมันไม่เลิกเลยนั่นเอง
And please don't make the super suit green. Or animated.
ส่งพิซซ่า ฉากที่เวดวิลสันทำการสั่งพิซซ่าโดยให้เด็กคนหนึ่งมาส่ง แต่แท้จริงแล้วเขามีเป้าหมาย เป็นการเข้ามาข่มขู่เด็กคนนั้นตามใบสั่ง รายละเอียดส่วนนี้ก็จะเป็นฉากที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก comic Deadpool ฉบับที่ สิบ ที่วางขายในปี สองพันสิบสอง แต่ความโหดร้ายก็คือในเวอร์ชันนั้นเวดวิลสันจะตัดสินใจลงมือฆ่าเด็กส่งพิซซ่า เพราะเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาจ้างนั่นเอง ส่วนคำว่าไฟกี famous บนกล่องก็จะสื่อไปถึงเควินไฟกีโปรดิวเซอร์และหัวเรือใหญ่แห่งค่าย Marvel นั่นเอง Hell House บาร์ของวีเซลเพื่อนซี้ของเวดจะมีชื่อว่า Sister Margaret School for Wayward Girls ซึ่งแท้จริงแล้วใน comic มันจะเป็นชื่อเต็มของบาร์อย่าง Hell House ซึ่งเป็นบาร์ที่เหล่าทหารรับจ้างจะเข้ามารวมตัวกัน เพื่อพบปะสังสรรค์ไปจนถึงเป็นสถานที่แจกจ่ายงานว่าจ้างที่สำคัญของพวกเขาอีกต่างหาก โดยอีกความแตกต่างก็คือคนที่ดูแลบาร์แห่งนี้ใน comic จะมีชื่อว่าแพทไม่ใช่วีเซลแบบในภาพยนตร์ Shoop ในทีแรกนั้นผู้กำกับก็ได้มีแผนที่จะขอให้เดดพูลร้องเพลง Hollaback Girl ของเกวนสเตฟานีระหว่างที่เขานั่งรอรถของเอแจ็คและพรรคพวกอยู่บนทางด่วน เพื่อความกวนตีนแบบขั้นสุด แต่ท้ายสุดแล้วเพลงก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็น Shoop ของวง Salt and Pepper ซึ่งกลายมาเป็นเพลง signature ของภาพยนตร์ที่ใครๆก็ต้องนึกถึงเดดพูลเมื่อฟังมันอย่างแน่นอน อีกทั้งการเลือกเพลงเพลงนี้มา มันก็ยังมีความหมายมากๆกับตัวละครนี้อีกด้วย เนื่องจากเพลงนี้ได้ถูกปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งตรงกับปีที่เดดพูลมี comic เป็นของตัวเองแบบเต็มๆพอดี
Yeah, I wanna shoot, baby. Shoot, shoot,
คนแคนาดา ในฉากบนทางด่วนที่เดดพูลพูดคำว่าโอ้แคนาดาออกมา นอกจากมันจะเป็นการอ้างอิงไปถึงการที่เวดวิลสันจริงๆเป็นคนแคนาดาแล้ว มันก็ยังเป็นเพลงชาติแคนาดา ที่ท่อนแรกจะมีคำคำนี้ปรากฏออกมาด้วย แค่นั้นยังไม่พอนักแสดงอย่างไรอันเรโนแท้จริงแล้วเขาก็ยังเป็นคนแคนาดา ตรงตามกับเวดแบบเป๊ะๆอีกต่างหาก ชาเป ในช่วงที่เวดวิลสันเริ่มที่จะคุ้นชินกับหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดของตัวเอง หลังจากโดนล้อเลียนมาเยอะแล้วนั้น เขาก็จะเล่นมุกออกมาว่าที่หน้าเขาเป็นแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าเขาเคยถูกสุนัขพันธุ์ชเปกัดมาแล้วนั่นเอง จนหน้าเขามีสภาพเหมือนกับสุนัขสายพันธุ์นี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นมุกที่ล้อเลียนไปถึงสไปเดอร์แมนเพื่อนซี้ของเดดพูลใน comic ที่ถูกแมงมุมกัดจนได้รับพลังนี้มาแล้วอีกด้วย Deadpool Rap เพลง Deadpool Rap ที่ Deadpool ร้องมันออกมาในภาพยนตร์ก็จะถือว่าเป็นเพลงที่มีความน่าสนใจมากๆ เพราะจริงๆ แล้วมันคือเพลงที่ทีม Headkick ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่คลั่งไคล้ตัวละคร Deadpool มากๆแต่งออกมา เพื่อปล่อยลงในโลกออนไลน์ ก่อนที่ภาพยนตร์จะถูกสร้างขึ้นมาซะอีก ซึ่งเมื่อทีมงานกำลังเดินโปรเจกต์ของ Deadpool อยู่ พวกเขาก็ได้เข้าไปเชิญให้ทีม Headkick เข้ามาช่วยทำเพลงให้ดีกว่าเดิม เพื่อใช้ในภาพยนตร์แบบที่เราได้เห็นอีกด้วย
About to take you all to school with guns and knives.
การอ้างอิงถึงภาพยนตร์เบลดในฉากที่เอแจ็คและแองเจิลดัตบุกมาที่บาร์ของวีเซลเพื่อถามข้อมูลเกี่ยวกับเวดวีเซลนั้นจะอวยพรทั้งสองกลับไปว่าขอให้สนุกกับการดูภาพยนตร์เรื่องเบลดสองรอบ midnight ซึ่งความเป็นจริง ภาพยนตร์เรื่องเบลดก็จะเป็นผลงานจาก comic ค่าย Marvel ที่ไรอันเรโนนั้นจะเคยเข้าไปแสดงในภาพยนตร์ปิดไตรภาคอย่าง Blade Trinity ในบทฮันนิบาลคิงมาแล้วเอเลี่ยนสาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในฉากบนสะพานทางด่วน เดดพูลจะเรียกไนก้าโซนิกทีนเอจวอร์เฮดว่าริปลีย์เนื่องจากเธอมีทรงผมที่คล้ายกับนางเอกของเรื่องเอเลี่ยนภาคที่ สาม อย่างเอเลนริปลีย์ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคเดียวในแฟรนไชส์ที่นักแสดงอย่างซิงโกนีวีเวอร์ลงทุนโกนผมเพื่อแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ตัวภาพยนตร์ก็ดันโดนนักวิจารณ์สับเละแบบไม่มีชิ้นดีเลยก็ว่าได้
Ripley from Alien three.
Fuck, you're old.
เดสโตรในฉากที่เวดวิลสันกำลังลองพยายามสร้างชุดยูนิฟอร์มของตัวเองขึ้นมา มันจะมีจังหวะที่เขาเอาที่ปิดตาอันหนึ่งมาแปะเอาไว้ที่หน้า ซึ่งนี่ก็จะเป็นการล้อเลียนและอ้างอิงไปถึงเดสโตรหรือสเลดวิลสันตัวละครจากทางฝั่ง ดี ซี ที่เป็นวายร้ายของแบทแมนและมีความคล้ายคลึงกับเดดพูลเป็นอย่างมาก ทั้งยูนิฟอร์มและอาวุธ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งสองตัวละครถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาไล่ๆกันนั่นเอง People only get four or five moments to be a hero ในฉากที่โคลอสซัสเดินมาพูดกับเดดพูลว่า people only get four or five moments to be a hero ที่มีความหมายประมาณว่าแค่โอกาส สี่ถึงห้า ครั้งเท่านั้นเพื่อเป็นฮีโร่ ประโยคประโยคนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึงไรอันเรโนที่ใช้โอกาสมากมายในการพยายามแสดงภาพยนตร์ฮีโร่จาก comic ทั้งบทฮันนิบาลคิงจาก Blade Trinity ปี สองพันสี่ แสดงเป็น Green Lantern ปี สองพันสิบเอ็ด ในภาพยนตร์ที่ล้มเหลวมากที่สุดเรื่องหนึ่งของเขา แสดงเป็นเดดพูลที่ล้มเหลวใน X-Men Wolverine Origin ปี สองพันเก้า รวมไปถึงแสดงเป็นนิกวอลเกอร์ใน อาร์ ไอ พี ดี ปี สองพันสิบสาม ก่อนจะมาประสบความสำเร็จกับบทเดดพูลของ Fox ในท้ายที่สุด
Four or five moments.
I'm sorry?
Four or five moments, that's all it takes.
การปรากฏตัวของผู้สร้าง ร็อบ ไลเฟล นักเขียน comic ชาวอเมริกัน ซึ่งมีชื่อเสียงในช่วงยุค เก้าสิบ และเป็นที่รู้จักจากการร่วมสร้างตัวละครเคเบิลกับนักเขียนลุยส์ ไซมอนสัน รวมไปถึงตัวละครเดดพูลกับเฟเบียน นิเซียซาจะปรากฏตัวออกมาเนียนๆในฉากบาร์ที่เวดวิลสันเข้าไปนั่งอยู่ด้วย ซึ่งจะมีลูกค้าคนหนึ่งตะโกนออกมาว่า Fuck Liefeld ส่วนอีกครั้งที่ชื่อของเขาปรากฏออกมา ก็คือฉากเริ่มเรื่องที่แก้วกาแฟใบหนึ่งลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ และบนแก้วใบนั้นจะถูกเขียนคำว่า Rob L เอาไว้ Ferris Bueller's Day Off ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในช่วง end credit ที่เดดพูลปรากฏตัวออกมา พร้อมกับชุดคลุมอยู่บ้าน และบอกกับผู้ชมว่าทำไมถึงยังไม่ออกไปจากโรงภาพยนตร์อีก หรือรออะไรกันแน่ฉากฉากนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนไปถึง end credit จากภาพยนตร์เรื่อง Ferris Bueller's Day Off ภาพยนตร์ Coming of Age แนววัยรุ่นอเมริกันของผู้กำกับจอห์นฮิวส์แบบเป๊ะๆชนิดที่ว่าล้อกันมาแบบฉากต่อฉากเลยทีเดียว โดยฉากดังกล่าวจะมาจากจังหวะที่แมทธิวบอเดริกในบทเฟริสออกมาพูดกับผู้ชมแบบนี้ ตอนที่ภาพยนตร์จบลงไปแล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์เดดพูลที่ต้องบอกเลยวันนี้ อาจจะเป็นภาพยนตร์แอนตี้ฮีโร่เปิดศักราชใหม่ให้กับผลงานที่ไร้กรอบในการนำเสนอ และเต็มไปด้วยมุกตลกแบบสดใหม่ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน จนภาพยนตร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆ ก็ต่างได้รับแรงบันดาลใจตามกันไปเป็นแถบๆเดดพูลจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งในหมุดหมายสำคัญ จากวงการภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แบบของจริง และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจากเดดพูลปี สองพันสิบหก นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ